meeting กับแฟนๆล่วง
ค่ะใช่ค่ะก็เป็น fan meeting ล่วงหน้าในวันเกิดนะคะดีใจมากเลยที่ได้มาจัดให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากห่างหายไปนานมากเลยค่ะก็
ทำไมต้องเป็นโสด
อยากจะมา สนุกกับทุกคน ค่ะแต่ก็ใช่นะตอนเด็กๆก็มาบ่อยค่ะแล้วก็แบบไม่ได้มานานมากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมาร่วมสนุกกันเพราะว่า งานหลักๆในวันนี้ก็จะแบบมีกิจกรรมทำร่วมกันเล่นเกมเล่นเครื่องเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเบลก็จะจัดงานกับแฟนคลับแบบทุกปีอยู่แล้วใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้ก็จะจัดค่อนข้างบ่อยค่ะแต่ว่าก็หลังจากแบบโควิดอะไรเงี้ยก็ไม่มีค่ะ
แต่แฟนคลับเขินมากเลยด้านหน้าแบบ
เสียงดังมากแล้วอยู่ในห้องแต่งตัวยังได้ยินเสียงเขาเลยอ่ะค่ะ
500 คนเลยไหม
500 กว่าค่ะ550แล้วก็อาจจะมากกว่า
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกหลังโควิดป่ะ
ใช่
ประมาณกี่ปีคะ
น่าจะ 4-5 ปีได้ค่ะ
เตรียมจอยเต็มที่เลยไหมคะ
โอ้โหเต็มที่อยู่แล้วพร้อมมาก
พอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
คือมันมี sequence เลยค่ะมันมีแบบเป็นตารางขึ้นมาเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นเล่นเกมมีเซอร์ไพรส์มี guest ด้วยมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยที่ พิเศษมากเพราะว่าเบลก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
อันนี้คือเขาไม่ยอมบอกเลย
เขาไม่บอกเบลค่ะ
แอบลุ้นไหมว่าเป็นใครในใจคิดไหม
เดาไม่ออกเลยอ่ะเราก็เดบิวต์มานานแล้วอย่างเงี้ย
พี่โป๊ปไหมพี่โป๊ปไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะก็
ได้แอบถามไหมพี่คะวันนี้ไปไหน
ไม่ได้ถามใครเลยค่ะเบลเพิ่งรู้ประมาณ2 วันที่แล้วว่าเดี๋ยวจะมีแบบ guest พิเศษด้วยนะอย่างเงี้ยค่ะ
ใดๆก็คือเป็นใกล้วันเกิดด้วยเนาะ
ใช่
วันเกิดเบลไม่อยู่ป่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันเกิดไม่อยู่ไปต่างประเทศค่ะ
ก็ถือว่าโอกาสรวบตึงตอนนี้เลย
ใช่ก็ปกติเราจะจัด fan meet ช่วงวันเกิดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทุกคนจะได้มีแบบ moment กับเราเพราะว่าเรารู้สึกว่า วันเกิดมันก็เป็นแบบช่วงเวลาที่มีความสุขของเราแล้วเราก็อยากจะแบบใช้เวลาที่มีความสุขเนี้ยกับคนที่เรารัก
อันนี้
ก็คือแฟนคลับ
พักผ่อนยาวๆฉลองปีใหม่ด้วยอะไรไหมไป
ด้วยค่ะก็ข้ามปีเลยค่ะ
ไปไหนบอกได้ไหม
ไปเนเธอร์แลนด์ค่ะ
กี่วัน
ก่อนหน้านั้นมีไปญี่ปุ่นก่อนก็คือไปทำงาน ค่ะแล้วก็กลับมาไทยอยู่ไทยประมาณ6 ชั่วโมงแล้วบินต่อเลย
มาเปลี่ยนกระเป๋าแหละ
ใช่มาเปลี่ยนกระเป๋าต้องจับกระเป๋า2 เซตค่ะ
ไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ
ไปกับพี่พลอยแล้วก็แบบแก๊งเพื่อนๆพี่ๆค่ะ
ถือว่าเป็นทริปแบบพักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่มุมานะกับงานมา
ใช่ค่ะก็อย่างปีที่แล้วไม่ได้มีทริปที่จริงจังมากมายก็จะเป็นทริปที่แบบช่วงทำงานด้วยค่ะปีนี้เที่ยวเยอะหน่อย
เป็นของขวัญให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้ววันเกิดปีนี้ เบลแบบตั้งใจจะทำอะไรพิเศษให้ตัวเอง
หรือว่าจะมีอะไร
โหยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะก็คือความจริงแล้วการล็อกคิวเพื่อไปทริปอ่ะก็เป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วอ่ะค่ะ
ยากไหมครับกว่าจะล็อกคิวได้พี่เบล
ไม่ยากค่ะเพราะว่าจองไว้ประมาณครึ่งปี ตั้งแต่ประมาณเดือน6เดือน7อะไรเงี้ยใช่
งานใดๆติดต่อมาก็คือว่าก็คือขอไปรอก่อน
ใช่ก็คือ ก็อันนี้เป็นแบบทริปพักผ่อนนะไม่ได้รับงาน
ทำโฆษณาเข้ามาสองตัว
ปีหน้าได้ไหมคะ
อ่ะถามถึงที่เป็นไวรัลนิดนึงพวงมาลัยที่คู่กับปอร์เช่
ร้อน
ค่ะอันนั้นขำมากเลยอ่ะขับรถไปอย่างเท่มีพวงมาลัยดาวเรืองแขวนอยู่
แล้วมันพวงใหญ่มาก
มันเหลืองเด่นมากเลยเนาะก็คือแบบเบลอะขับรถไปช่องเองแล้วเบลก็ พอเจอสี่แยกแล้วก็มีเด็กน้อยมาขายพวงมาลัยเบลก็เห็นใจเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีรถจอดเลยมีแต่รถเบลเบลก็เลยแบบช่วยซื้อน้องหนึ่งพวงน้องบอกเหมาหมดเลยได้ไหมครับ80 บาทนี่บอกอ๋อน้องเงินหมดแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยได้มาหนึ่งพวงแล้วก็แบบไม่ได้ขับรถนานก็เลย ไหว้
ไม่รู้จะไว้ตรงไหน
แม่ย่านาง นิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นไวรัลขนาดนี้แหละก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเด่นขนาดนี้อย่างเงี้ย
เป็นแฟนแซวว่าแบบทั้งคันอะมีซื้อพวงมาลัยอันนั้นได้อันหนึ่ง
ฮะ
แบบพกตังค์20
เป็นแฟนแซว
บาท
อ๋อค่ะใช่ก็มีเท่านั้น
แต่น้องขายพวงมาลัยรู้ไหมคะว่าเป็นเบล
แต่นี้ปังเบลล่าได้แค่
เวลา
ไม่รู้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่าจะใส่แว่นอยู่
อ๋อค่ะแต่ว่าได้ๆคือความไม่ค่อยได้ขับรถด้วย
<laughs> ก็เลยไหว้ซะหน่อย ค่ะ
ค่ะ
เหมือนคนไม่ได้โฟกัสรถปอร์เช่ของเราสักเท่าไหร่
ไม่เป็นไรไม่ต้องโฟกัส <laughs> ขับไปเองก็เขินค่ะ
พี่เบลอย่าว่าน้องเลขทะเบียนอะไรเนี่ย
24ตามวันเกิดค่ะ
อ๋อเกิด24 ธันวา
ใช่
งวดนี้ต้องมาแล้ว
ค่ะอ่ะต่อด้วยเรื่องปฏิบัติธรรม
ค่ะ
คือสรุปพี่โป๊ปไปส่งไหมคะหรือยังไงโอ
มันมีข่าวว่ามีพระเอกไปส่งเราปฏิบัติธรรม
ก็คือมีคนไปส่งจริงๆ แต่ว่าคนนั้นก็คือผู้ชายด้วย คนนั้นก็คือคนขับรถค่ะ ไม่มีใครพิเศษไปส่งทั้งสิ้น เบลไปกับเพื่อนสนิทเบลค่ะ
แล้วภาพพี่โป๊ปคือแฟนคลับเขาเอามาลำดับ
ภาพเก่า
เขาน่าจะเอามาชนกันหรือเปล่าค่ะ
ประกอบ
เพราะว่าแบบมีความเขียวๆอะค่ะไม่รู้ไม่แน่ใจ
ฟ้าฟ้าเขียวเขียว
เออแบบดูธรรมชาติดูแบบน่าจะเป็น location เดียวกันแต่ว่าไม่ใช่
เอ็มเบลพอเห็นข่าวตกใจไหมว่าเอ้าเอาภาพมาชนกันอย่างนี้
ก็ไม่ได้ตกใจนะมันก็เคยมีแล้วก็มีแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ด้วยความที่สายบุญเหมือนกันเขาก็มโนไปว่าทำบุญพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะ
จับดิ้นเลย
<laughs> ไม่ได้ดับไม่ได้ดับ
ก็ไม่ละครมันฟินพอดีด้วยเนาะแล้วมันมีข่าว
ใช่ใช่เบลก็คิดว่าอย่างนั้นก็แบบก็ดีนะคะที่คนรู้สึกแบบอินเพราะว่ามันก็เท่ากับว่าคนชอบผลงานของเราชอบแบบน่าจะชอบพุตานหรือว่าการะเกดเบญจลาน
ก็ยังเชียร์อยู่เรื่อย
ค่ะประกอบกับ
ค่ะ
fan meeting มันมีภาพตอนท้ายเนาะที่โคตันนึกว่างานแต่ง
อ๋อ
เออชุด
คือชุดมันค่อนข้างคล้ายกันโดยบังเอิญค่ะ แล้วก็แบบเข้ากันพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่เขาตะโกนว่าแต่งเลยแต่งเลยอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ค่ะก็ แฟนคลับก็เชียร์
เออ
อืมค่ะ
แล้วเบลเขินจริงเนาะ เขินจริงไหมหมูกระทะเอยอะไรเอิย
เข นดิแบบจะมาป้อนเบลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ยจะติดคอหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่เตรียมเลยค่ะในงานนั้นไม่มีอะไรเตรียมกันไว้ก่อนเลยก็คือเป็นสดทั้งหมด
เตรียมไหมมีเตรียมไหม คิดว่ามันคิดไหมว่าพี่ก็จะมา moment นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดเลยค่ะ
ค่ะหรือว่าจริงๆเขาจะแกล้งเบล
เขาจะแกล้งเบลนั่นแหละแต่ว่าเขาอ่ะแบบเหมือนหลุดขำเองแล้วหมูก็คือแบบพลุกเข้าไปในคอเขา
จริงไหมเนี่ย
<laughs> จริงคือเขาอ่ะแบบจะคาบหมูแล้วก็แบบจะให้ป้อนแบบอย่างนั้นน่ะเออแล้วเบลก็มองแล้วแล้วก็เขาก็ขำเองแล้วเขาก็บรุบเข้าไป <laughs> กลืนหมูเข้าไปเอง
ดีนะไม่ ดีไม่ติด
ไม่ติดคอ
ค่ะ
คอเอออ่ะต่อด้วยพระแม่ลักษมีล่าสุดเลยค่ะ
ล่าสุดที่เพิ่งไปขอมา
อ๋อค่ะเมื่อวานเลยไอโทรพระแม่ลักษมีขอเรตติ้ง2 หลัก
โอ้
<laughs> ค่ะ
เออคือใครเป็นตัวตั้งตัวตีค่ะสาม
ไป ไปพร้อมกับพี่
เบลค่ะ
โอ้
คือเบลจะต้องมีธุระที่ทำอยู่แถวนั้นอยู่แล้วเบลก็เลยเหมือน ชวนเล่นๆเพราะว่าแก๊งเนี้ยจะเป็นแก๊งที่ทำบุญด้วยกันบ่อยแบบไหว้พระหรืออะไรเงี้ยด้วยกันบ่อยก็เลยลองชวนแล้วก็ว่างตรงกันพอดีค่ะก็เลยได้ไปด้วยกันค่ะ
เราขออะไรพระแม่ฮะ
เรตติ้ง
อย่างเดียวเลย
ขอเรตติ้งก็ขอความรักที่ดี
คราวที่แล้วบอกว่าไม่มี reference ไปคราวนี้มีมามียัง
ยังไม่มี จะได้ไหมอะ
ไม่มันต้องมีไง
แต่ว่าถามว่าสมมติจะต้องแบบว่าโชว์ท่านเนี่ยหนึ่งท่านอันนี้สมมตินะสมมติเออ
reference เราคือ
ค่ะ
มีในใจไหมคะแบบพระเอกฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ใดๆ
ใคร ลีมินโ
เออ
โหไม่มีค่ะ
ฮ
เออ
ขอให้เป็นแบบคนดี
โอ
ก็พ้อ
มีเป็นโซนเอเชียโซน
ไม่ ได้มีแบบภาพลักษณ์ภายนอกเพราะว่าไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเท่าไหร่
แต่ว่าก็ขออยู่เหมือนกันเนาะเรา
<laughs> ขอรวมๆอะไรนะ30
พี่เบล
มันก็ยังไม่ใช่โค้งสุดท้ายค่ะเราก็ยังจอยชีวิตได้อยู่ค่ะ
ก็ยังแบบว่า
มีพี่แอฟเป็นตัวอย่าง
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
เป็นไอดอลเรา
ไม่ก็
เออ
มัน
แซวแซว
ก็อย่างที่พี่แอฟเคยพูดแบบความรักอะมันไม่ได้จำกัดแบบช่วงเวลาหรืออะไรอย่างนี้คือถ้าใช่อะมันก็คือใช่หรือถ้าเจอตอนเนี้ยแล้วไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ต้องเป็นเด็กเหมือนแกไหม ดีกว่าไหวไหม
ไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะไหว
เออ
แต่ว่าไม่ได้จำกัดแล้วกันไม่ได้จำกัดแบบภายนอกหรือว่าอายุหรืออะไรอะค่ะแค่แบบ
คุยแล้วคลิก
ใช่คุยแล้วคลิกแล้วก็เหมือนเข้ากันได้ เบลสำหรับเบลนะเบลไม่ได้มองแบบเหมือนเรื่องเงินทองชื่อเสียงนู่นนี่นั่นแต่ว่าเป็นแบบทุกๆวันที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะมากกว่า
อ่ะแล้วถ้าถามว่าตอนนี้มีข้ามเวลามาไหมคะแต่ถามด้วยแซวด้วยข้ามเวลาเธอมารักกันเนี่ย
ยังไม่มีใครข้ามมาเลย นี่ฉันไม่ได้อยู่ใน friend zone นะจ๊ะ ค่ะ
ไม่อยู่ในโซนไหนเลย
ไม่อยู่ในโซนไหนเลย single zone เหรอ
เบลแล้วบอกคุณแม่ไหมว่าถ้าสำเร็จแล้วหนูจะกลับมา
ใช่
หนูจะพาเขามา
แก้บนยังไง
ไม่ได้บอกค่ะ
ขอบคุณ
พลาดอีกแล้วเหรอคะพลาดปะแต่ว่าไอโทรพระพรหมค่ะว่าถ้าเรตติ้งเท่าที่แบบฮิตก็จะถวายนางรำ
เออ
เพราะว่ามันละครพรหมลิขิตด้วย
รำเอง
ใช่ค่ะ ชื่อเรื่องพรหมลิขิตแล้วก็พุตานก็เชื่อว่าพระพรหมลิขิตให้พุตานไปในยุคอยุธยา ก็เลยไปไหว้พระพรหม
ซ้อมซ้อมไว้ยัง
ค่ะ
ซ้อมซ้อมไว้หรือยัง
ซ้อมอะไรหรอ
ซ้อมรำ
ไม่ถวายนางรำถวายนางร
อ๋อ หนูจะรำเอง
ประมาณเท่าไหร่เบลว่าสองหลักนี้ประมาณเท่าไหร่
ำต้นของสองหลักสองหลักก็โอเคแล้วค่ะสองหลักเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าแบบเรตติ้งทั่วประเทศ เดี๋ยวถามเยอะจังเลยเดี๋ยวมันจะสำเร็จไหมเนี่ย
โอ้ได้แหละได้แหละอันนี้ไม่เกี่ยวกับที่พี่หน่องแกก็ไปขอด้วย
ไม่เกี่ยวค่ะไปขอเอง
อันนี้เราขอสามคนก่อน
ใช่ค่ะเป็นความคิดของเบลเองค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วเบลฝากถึงแฟนๆที่อาจจะไม่ได้มาหน่อยเนาะขอบคุณก็ได้ล่วงหน้าก็ได้
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจทุก support ในทุกผลงานของเบลที่ผ่านมานะคะ ก็ใช้คำว่าเดบิวต์ <laughs> เพราะว่ามีแฟนคลับต่างประเทศบอกว่าเดบิวต์มา 12 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ในวงการที่จริงก็ 14 แล้ว เร็วมากเลยก็ขอบคุณทุกๆคนสำหรับกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาในงานวันนี้ด้วยก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับเบลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ